คนแรกที่รัก ตั้งแต่นั้นลืมตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันให้เหมือนใครใคร ก็อบอุ่นใจ แค่เพียงหัวใจเรามีกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มี ใครใครก็ไม่สำคัญ ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ อยากบอกว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ และพอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป อยากจะทดแทน อยากทำให้ภูมิใจ ให้เธอนั้นไม่เหนื่อยเกินไปทุกคืนได้ฝันดี ไม่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง วาลีสุนะ พงคารัสสะ นาคสะ ทุติยามปิ อิมัง วาลุกัง วาลียัง วาลีสุนะ พงคารัสสะตติยามปิอิมัง วารุกัง วาลีสุนะ พงคารัสสะ ปัจจโยโห ตุ
น้ำให้นาคเลยครับเทตั้งแต่ศีรษะเอามือถูนาคท่านใดมีสบู่ฮะเตรียมฟอกให้นาคได้เลยนะครับ คุณแม่ครับคุณแม่อาบน้ำนาคครับเชิญครับ ให้เข้าแถวเหมือนคลิปผม อาบน้ำทางด้านหลังของนาคท่านอย่าเข้ามาทางหน้านาค ถ้าท่านหน้าเอามาทางหน้านาคและอาบน้ำปุ๊บก้นของท่านจะออกไลฟ์สดทั่วประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นอาบทางด้านหลังนะจะได้เห็นหน้า ท่านด้วยและก็นาคด้วยนะครับเชิญทุกท่านนะครับน้ำอยู่ทางด้านนี้เหมือนขลิบผมนะครับสบู่ฟอกให้นาคได้เลยใครมีเอาสบู่มาฟอกได้เลยนะครับอาบเยอะๆนะครับ ฮะอาบได้เยอะเลยนาคบอกไม่กลัวแล้ววันนี้อากาศเนาะไม่กลัวหนาว นะครับ อาเชิญนะครับ ลากเลยนะครับลากตั้งแต่หัวลากขามั่งนะครับลากขามั่งนะครับ ลากเท้าลากขาแล้วแต่ท่านจะอาบน้ำเหมือนอาบน้ำให้ตอนเป็นเด็ก อ่าลากอย่างเดียวอ่าครับ ครับเวลาเวลาท่านลากน้ำอย่าเอาขันมาบังหน้าหน้าหรือบังหน้าตัวเอง นะครับท่านจะได้ภาพที่สวยออกทั่วประเทศเลยวันนี้ไลฟ์สดและมีช่างภาพมาสิบกองโอ้ยใช่ป่ะไม่รู้ผมก็พูดเวอร์จ้ะ <laughs> มากันเยอะวันนี้นะงานงานใหญ่นะฮะ งานบวชลูกชายของอคุณหมอไทยนะซึ่งท่านได้รับงานทั่วประเทศก็รู้จักคนเยอะนะฮะเยอะมากๆเลยวันนี้ลูกชายทำความฝันให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายนะฮะ ลุงป้าน้าอาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยมาในช่วงนี้หลังจาก นาคอิฐนั้นนะฮะร้อยตำรวจโทอิทธิพัทธ์ วงศาเนี่ยได้ศึกษาเรียนนะฮะสู่ วงการนะฮะราชการนะเป็นตำรวจนะฮะตอนนี้ ได้บรรจุงานอยู่ที่จังหวัด อะไรนะปทุมเนาะ สภ.เมืองนนท์ โอ้โห จะต้องไปฟังเพลงสาวเมืองนนท์แล้วเนี่ย เนาะไม่รู้นะ <laughs> ติดใจอยู่ที่เมืองนนท์แล้วแบบมีสาวเมืองนนท์ <laughs> ยิ้ม ยิ้มอย่างเงี้ยสาวๆเห็นแล้วใจละลาย <laughs> อ่ะเชิญนะครับท่านใดที่มีความประสงค์นะที่จะอาบน้ำหน้าของเรานะชำระร่างกายให้เอี่ยมสะอาดบริสุทธิ์นะฮะเพื่อจะได้นุ่งขาวห่มขาวนะมีเวลาในช่วงนี้นะก่อนที่จะถึงบ่ายโมงเข้าสู่พิธีการในการสู่ขวัญให้กับนาคนะฮะทำขวัญให้กับนาคเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ท่านได้ มาอาบครับลาดขามั่งนะ อ่าลาดขามั่งลาดมือถกผ้าขึ้นไปให้เห็นขาก็ได้ลูก เกงขากางเกงขาสั้นมีไม่ต้องกลัว เขาบอกว่าเราจะต้องชำระร่างกายให้เอี่ยมสะอาดบริสุทธิ์นะฮะขัดสีชวีวัน นะครับ แล้วก็นุ่งขาวห่มขาวเพื่อที่จะไปรับศีลจากพระคุณเจ้า นะรับศีลห้าจากพระคุณเจ้า นะรับศีลมาใหม่ๆถือก็บริสุทธิ์นะ เอามีเกล็ดน้ำแข็งด้วยเหรอ <laughs> อากาศวันนี้ไม่ครึ้มแล้วนะอาบน้ำน่าน่าจะไม่หนาวแต่มีสั่นสั่น เนาะเชิญนะครับเชิญทุกท่านครับเชิญ ได้เลยนะครับ วันนี้มีทีมงานนักรำป่ะเนี่ยพรหมพิราม มีไหมครับ แต่งตัวเป็นทีมมานี่ใช่หรือเปล่าครับเนี่ยหรืออะไรครับ ทีมอะไรครับใส่เสื้อเหมือนกัน
โอ้ยหนาวไหมลูก โอ้ยแม่ลืม
จากไหนนะนางฟ้าจากไหนนะ
ป้าลืมเอาไอ้นี่มาน้ำแข็งใน
บางพลัดเหรอเอาขอเสียงนางฟ้าจากบางพลัดหน่อยครับ มาแล้วมาแล้วบอกแล้วเดี๋ยววันนี้คุณคุณพ่อใหญ่อย่าลืมนะคุณพ่อใหญ่สู้ไหวไหม นางฟ้าจากบางพลัดมาเลยนะวันนี้ มีไหมครับเชิญนะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะอาบน้ำให้กับนาคเขาเชิญในช่วงนี้เนาะ ผมก็แอบหลบหลบล่มไปเรื่อยจะละลาย
ได้ ลาดเลยลูกจ๋า
<laughs> สูงให้น้ำเห็นให้เห็นน้ำขันสูงก็หัวไปเลยเทปื้ดลงอย่างเงี้ย อ้าว โอเคถ้าไม่มีใครมาอาบแล้วจะให้นาคไปอาบเองที่ห้องน้ำเดี๋ยวให้สูงสูงเอ้านั่นนั่นนั่นเก็บภาพ นะครับ
สองลุงอันนี้สองลุง
มีแต่นางฟ้านางมาจากอาบางพลัดเหรอ นางฟ้าท้องถิ่นมีบ้างเนี่ย ขอเสียงนางฟ้าท้องถิ่นหน่อย อ๋อพอมีมั่ง <laughs> สู้นางฟ้าบางพลัดแล้ววันนี้ ไปทางด้านหลังนะอาบน้ำด้านหลังนะท่านจะได้เห็นหน้าท่านเอง เห็นหน้าหน้า ถ้าท่านมาอาบทางด้านหน้าของนาคนะ ก้นท่านออกภาพแน่เลย เนาะนั่นเป็นระเบียบสวยงามแต่งตัวมาสวยก็ต้องให้สวยให้เห็นหน้าด้วยเนาะขอเสียงนะนางฟ้าบางพลัดหน่อย โอ้โหเอาแล้ววันนี้
กลางเลยค่ะ
แน่นอน
ค่ะสวย
<laughs> มีมีอะไรมีมีมีน้ำเย็นด้วยเหรอ มีแกล้งหน้ามีแกล้งหน้าให้แกล้งวันนี้ได้วันเดียวนะ
เห็นหน้าแต่ก็ตัวนี้น้อยนะโห
อ้าวคุยความหลังยังเมื่อก่อนฉันเห็นตัวนี้น้อย เชิญครับท่านใดมีความประสงค์จะอาบน้ำนาคก็เชิญในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้นาคนั้นไปอาบเองในห้องน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องต้านั้น เตรียมอุปกรณ์ในการแต่งชุดนาค แล้วเราต้องไปที่วัดไหม พระมาที่นี่หรือว่า
มายังมายังพ่อมายัง
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เสื้อก็ไม่เหมือนใคร <laughs> ไปไหนก็สีเหลืองอย่างเดียว เมื่อกี้เห็นมาแวบๆ
ผมกลัวขัน ของใหม่จอม มือถือปะ อะไรป้าป้าป้าสวย
อ๋อ อ่ารับศีลที่ไหนครับ รับศีลในในบ้านหรือที่ที่ที่โน่นอ๋อพระท่าน โอเคนะครับคือพระคุณ อ่าประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวให้น้องน้องอ่า นาคอิดนั้นไปแต่งตัว
ก็แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาว กลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง